สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะพบกับครูพาค่ะ กับวิชาคณิตศาสตร์นะคะค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์จบเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ครูพาก็จะพาเด็กๆ มาฝึกการเขียนตามรอยเส้นประนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆเรามาฝึกนับเลขกันก่อนนะคะ เด็กๆดูคลิปแล้วก็นับเลขไปพร้อมตามครูพาเลยนะคะค่ะ ค่ะครูพาก็จะให้ครูจุ๊บขึ้นรูปผลไม้เป็นแอปเปิลนะคะ แล้วก็นับตามครูพาค่ะ อย่างนี้นะคะ เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5นะคะ ค่ะเมื่อเด็กๆฝึกนับเลขกับครูพาแล้ว เราก็จะมาฝึกเขียน ตามสมุดการบ้านที่ครูจุ๊บได้ให้นะคะ ค่ะ เรามาดูบนกระดานกันเลยค่ะ ว่าเราจะฝึกเขียนเลขอะไร แต่ก่อนอื่นเด็กๆก็มานับผลไม้เป็นมะม่วงนะคะ1 2 3เมื่อเรานับได้เลขนับผลไม้ได้3เราก็จะมาฝึกเขียนเลขอะไรคะเลข3ค่ะเด็กๆเอาละค่ะ เรามาฝึกเขียนเลข3กันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะ เด็กๆเราก็มาเริ่มที่ หัวแบบนี้นะคะ เด็กๆก็เขียนไปโค้งครั้งที่1โค้งครั้งที่2แบบนี้นะคะค่ะครูพาก็จะมาให้เด็กๆลากตามเส้นประนะคะ เด็กๆก็เริ่มที่จุดอย่างนี้เลยนะคะ โค้งครั้งที่1ครั้งที่2แบบนี้นะคะค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะ1 2แบบนี้นะคะ เด็กๆค่ะตัวสุดท้ายนะคะ เด็กๆดูแล้วก็ฝึกเขียนนะคะ โค้งครั้งที่1ครั้งที่2ค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆฝึกเขียนเลข3เรียบร้อยแล้วก็ส่งมาให้ครูพากับครูแต้วนะคะค่ะคลิปนี้ครูพาก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ